กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ นี่ที่บ้านหนูนะคะ โหเขาเผาอะไรกันเยอะแยะไม่รู้นี่ ไฟนะคะ ถ่ายรูปไฟก่อน ถ่ายรูปไฟติ ไอ้แกไปยืนกลางๆไฟติไหนตาย เยี่ยมนะ โอเคนี่นะคะ นี่คนที่เผาก็คือแม่ ยายหนูนั่นเอง มืดนะตอนตี 3แล้วเนี่ย นี่ใคร เฮ้ย นี่ โหนี่เร็วสุดๆฮะ แค่จะมองไม่เห็นนะ เฮ้ย เฮ้ยยังไง โหตอนนี้นะเข้ามาในบ้านแล้ว นี่ เฮ้ย
ปางนี่ตรงนี้ยังพิษอยู่เลยตัวเอ็นไหนไปไหน
โหตายจริง
78 79นี่
โหดูแมว